ธรรมศาลา
นี่ธรรมสภา
ธรรมสภา
हाँ
อ๋อใช่ใช่ใช่เออแกพูดถูกเออแม่คือตรงตรงตรงนั้นที่ว่านางปตาจาราเข้าไปคือธรรมธรรม
हाँ
สภา
हाँ धम्मा सभा
ส่วนส่วนใหญ่ๆโน่นน่ะธรรมศาลาครับใช่อ้าวท่องได้
भगवत सावत्यं भगवत जेतवने अनाथ पिंडक सारामे।
โอเคท่อง ตอนนี้ร้อนก็หายน้ำแต่ว่าไม่มีน้ำขายแล้วก็ ลิงครับมังคี <laughs> แย่งน้ำไปกินแล้วก็เลยพอดีเจอ security พอให้ให้น้ำมากิน ใจดีนะครับก็นี่ครับก็ เลือกไม่ได้ กินเอ่อ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะครับ โอเคครับ รู้เลยว่าครับว่าเป็นน้ำบาดาลนะครับ ก็ ลืมไปว่า บอกว่า เขายกหรือว่าเขาอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ ช่างเลยครับ ก็ชีวิตมาถึงตรงนี้แล้ว ก็กิน กินได้ ก็โอเคหลังจาก กลับมาเอารองเท้าที่ต้นอานันทโพแล้วนะครับผมก็ใช้ทางเดินที่ เอ่อที่เรียบ ที่เรียบกับทางต้นโพครับ จะเป็นทางทางด้านหลัง พระมูลคันธกุฏิของพระพุทธองค์แล้วกันนะครับใช้ใช้ทางเดินที่อยู่ด้านหลัง พระมูลคันธกุฏินะครับแต่ผมเดินมาจาก ตรงนี้เป็นใจกลาง ของวัดพระเชตวันนะครับตรงนี้ผมกำลังเดินเดินเดินไปทางโน้นคือ คือเอ่อ ประตูทางด้านทิศเหนือนะครับ ก็ แดดร่มลมตก ก็ตอนนี้อากาศไม่ไม่ร้อนแล้วครับแต่ว่า เวลาที่จะชมก็จะ หดเหลือสั้นลงนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะปิดประตูประมาณหกโมงเย็นนะครับ เมืองสาวัตถีผมก็พูดบ่อยเพื่อที่จะให้เห็น ความสำคัญของเมืองนี้ด้วยว่า เป็น ที่เรียกว่า เมืองหลวงของพุทธศาสนาเมืองหลวงของพระพุทธศาสนาเลยก็เป็นสถานที่ที่ ให้กำเนิดพระสูตรมากมายครับจนนับไม่ถ้วนเป็นเมืองที่นางยักขินีนะครับถวายข้าวสลากพัดนะครับ นางยักขินีที่มีการแย่งลูกกันนะครับที่ว่าจะนางยักษ์นี่ก็จะกินลูกนะครับเนื่องจากจองล้างจองผลาญจองเวรกันมาตั้งแต่สมัยเป็น ภรรยาหลวงภรรยาน้อยตั้งแต่ชาติหลายชาติก่อนโน้นฮะ กลายเป็นก็ตายไปก็กลายเป็นแมวเป็นแม่ไก่เป็นอะไรเสืออะไรสารพัดนะครับเพื่อจะแก้แค้นกันนะครับ จนในที่สุดแล้วก็ มาจบที่นี่ครับ ที่วัด พระเชตวันนะครับ นางปตาจารานะครับซึ่งต่อซึ่งสติฟั่นเฟือนแล้วก็ได้ได้ พระพุทธองค์ได้ทักเรียกเธอนะครับทำให้ได้สติขึ้นมาแล้วก็ในที่สุดได้บวชเป็นภิกษุณีและก็บรรลุอรหันต์นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ด้านหลังของ กุฏิพระมูลคันธกุฎีของพระพุทธองค์นะครับด้านหน้าจะเห็นมี พระ ศรีลังกาท่านนั่งอยู่นะครับ ก็ แล้วก็มีเรื่องของนางกินจมานวิกานะครับที่ใส่ร้ายพระพุทธเจ้าว่าท้องพระพุทธเจ้าอะไรครับ นะก็มีเรื่องของพวกเดรัจฉีใส่ความพุทธองค์นะฮะถ้าจะทำลายพระพุทธศาสนา สุดท้ายก็มี ก็พุทธองค์ก็ต้องแสดงยมกปาฏิหาริย์ก็ที่นี่นะครับแสดงยมกปาฏิหาริย์ องคุลิมานมหาโจร ก็ เรื่องก็เกิดที่สาวัตถีนี้นะแล้วก็ พุทธองค์ก็ทรงกำราบองคุลิมานมหาโจรเนี่ยโดยที่ไม่มีไม่ต้องใช้สัตว์ป่าวัดเริ่มอากาศเย็นแล้ว ก็จะมี พุทธศาสนิกชนจากทางเมียนมานะครับ ทางเมียนมาก็มาปฏิบัติธรรมตรงนี้ นะครับ มาจากเมียนมา ทางพระศรีลังกานะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นชุดของมุมไบหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ เจอที่ คนอินเดียนะครับที่มุมไบมากันเป็นคณะเยอะ นะครับ มีเรื่องราวของพระเจ้าประเสนทิโกศลนะครับมีเศรษฐีคนสำคัญก็คือ อนาถบิณฑิกะเศรษฐี และนางวิสาขามหาอุบาสิกา และนางวิสาขานี้เป็นชาวเมืองราชคฤห์ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือที่ประชุม สงฆ์ ที่มาจากทั่วทุกสารทิศมาประชุมกันที่นี่นะครับ แล้วก็มีการวินิจฉัย อธิกรณ์ต่างๆก็ที่นี่ครับ เป็นศาลของพระก็ว่าได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ มีคราวหนึ่งพระเทวทัตก็พิพากษา ให้ภิกษุณีที่ตั้งท้องว่าผิดนะครับสุดท้ายแล้วก็ มีการ ตั้งศาลพิจารณาพิพากษาก็ที่เมืองสาวัตถีนี้นะครับสุดท้ายก็ปรากฏว่านางท้องตั้งแต่ก่อนที่จะบวชเป็นภิกษุณีอีกดังนั้นไม่ ต้องปาราชิกนะครับ พระเทวทัตก็โดนธรณีสูบที่นี่นางกินจมานวิกาก็โดนธรณีสูบที่นี่ที่เมืองสาวัตถีกำลังจะกลับมีคุณลุงเป็น security แกบอกว่าปิดหกโมงเย็นคุณลุง What's your name?
Hanif Hanif.
ฮันนิฟ
อ่า
อ๋อฮันนิฟก็ดีครับเดี๋ยวก็ ค่อยทำบุญกับ กับ กับคุณพี่เขานิดนึงนะครับคุณพี่เขานิดนึง นะครับ ตรงนั้นก็ตรงตรงนั้นเป็นธรรมสภานะครับผมอธิบายตรงนี้บ่อ
हाँ นี่ นี่ น้ำ
น้ำอ่าส่งส่งส่งครับใช่
น้ำศักดิ์สิทธิ์นี่บุตรเจ้า
พุทธเจ้านะครับ ก็ อันนี้คือพุทธ
พระบุตร เมนจำเป็น
อ๋อ
sleeping
sleeping อันนี้เป็นอันใหญ่ ผมก็ฟังไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่ผมก็รู้
นี่อุติโกสัมปี
อ๋อ
โกสัมปี
ซัมปิ้งเหมือนกันของพระพุทธองค์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ
ये बौद्ध ब्रिज के लिए सीधा सामने जाना पड़ेगा।
อ่า
हाँ यही संक्रम बुढ़ा बुढ़ा चाव नि चंक्रम
ฮะ
ये बुढ़ा चाव नि
อ๋อจงกรม
हो चंक्रम
จงกรม
ओ
อ๋อตรงนี้ตรงที่
ये आप वीडियो कैमरा बना रहे हैं,
वो समझ नहीं पाएंगे।
किसी को भी बन सकता है।
นมัสเต
चाइना के लोग नहीं जान पाएंगे।
นมัสเต
हाँ
ทรงเดินจงกรมนะครับถ้าผมแปลไม่ผิดนะครับ ก็จะอยู่ตรงก่อนถึงต้นอานันทโพที่ข้างหน้าผู้หญิงที่เขาเดินไป
one
อันนี้ทูอยู่ไหน
three
ทู
two nine
ที่อยู่ไหนที่
one
วัน
हाँ last one two three
อ๋อตรงโน้นบิ๊กใหญ่ๆนั่น
one oh
แกบอกมัน
one
คือมามันมันน่าจะจะมี
one Dhammasala
อ่ะ
Dhammasala one
นี่นี่นี่ธรรมศาลา
นี่ธรรมสภา
ธรรมสภา
हाँ
อ๋อใช่ใช่ใช่เออแกพูดถูกเออแม่คือตรงตรงตรงนั้นที่ว่านางปตาจาราเข้าไปคือธรรมธรรมสภา
हाँ हाँ धम्मा सभा
ส่วนตรงใหญ่ๆ
नहीं बुद्ध เจ้านี่ธรรมสภานี่
ธรรมศาลา
ธรรมศาลา
อ่าส่วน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 ใหญ่ๆโน่นน่ะธรรมศาลาครับเออที่ผมเรียกว่าพระวิหารก็คือธรรมศาลาส่วนตรงที่นางปตาจาราเข้าไปเอวเมสุตังเอกังสมยัง
भगवा सावत्यं
เนี่ยนี่ก็ก็คือครับใช่อ้าวท้องได้
भगवा सावत्यं एकं समय भगवा सावत्यं बहिर्जेतवने अनाथ पिण्डकस आरामी हो।
โอ้ very good very good ก็แล้วเดินกลับมีถึงจะคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องแต่ก็เออเดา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 สับเอานิดหน่อยนะครับเพราะจะ speak English ได้ speak English ได้ก็หายากอยู่นะครับเพราะปกติก็มาที่เมืองนี้ก็จะภาษาอังกฤษก็จะใช้ลำบากนิดหนึ่งนะครับยิ่งกับคนมีอายุแล้วก็ค่อนข้างจะใช้ไม่ได้แล้วยิ่งไปเจอแบบไวยากรณ์อย่างผมที่มันมันไม่มันไม่ค่อยผ่านมันไม่ผ่านอ่ะมันก็จะยิ่งสื่อสารกับลำบากสาธุสาธุสาธุเราก็เดินผ่านพระมูลคันธกุฎีอีกรอบหนึ่งนะครับก็ก็ได้ไหว้แล้วทำประทักษิณไปไปแล้วด้วย อันนี้
ธรรมศาลา
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวไปใกล้ๆ
ธรรมศาลา
ธรรมศาลาใช่ธรรมศาลา
ธรรมสภา
ธรรมสภาตรงนี้นะครับธรรมสภา
เอกมเมสุขมเมเอกมสมยาภควาสาวัตถิยังบหิรัตเจตวเนอนาถปิณฑกัสสะอาราเมสาธุสาธุ
อ๋อ ครับ นี่ครับ สัญลักษณ์นี้เราก็จะเห็นเอ่อ เห็นตามเผยแพร่ตามสื่อต่างๆเยอะครับพอเห็น ลักษณะอย่างนี้แล้วก็ ทรงนี้อยู่สถาปัตย์อย่างนี้ก็คือพระมูลคันธกุฎีนะครับ นี่คือพระมูลคันธกุฎีของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมด้านบนนะครับ นี่ครับเดินขึ้นไปได้ <coughs> ก็มีคนชาวคนอินเดียครับเขาก็มาชมแต่เขามาชมในฐานะเป็นโบราณสถานอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ได้มากราบไหว้เหมือนกับชาวพุทธนะ ครับ ด้านบนเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เราก็จะลงไปนะครับ <coughs> ก็ ขึ้นมาบนนี้แล้วก็ ลองลองลองดูวิวสักหน่อยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะเริ่มจากทางพระวิหารทางด้านทิศเหนือนะครับ ก็ ตรงนี้ก็ ก็จะเป็นแบบ ตรงที่ธรรมสภาที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้ก็เป็นวิหารแล้วก็ บ่อน้ำ สงสนานของพระพุทธองค์นะครับ อานันทโพอยู่โน่นนะครับอานันทโพอยู่โน่นมองไม่เห็นครับจากตรงนี้ไกลเกิน นะครับ ด้านหลังของพระมูลกันทกุฏิไปโน่นนะครับเป็นวัดซึ่งนางภิกษุณีจะอยู่ฝั่งโน้นกันนะครับ แล้วก็กลับมาที่มหาวิหารนะครับ ตรงโน้นก็จะเป็นประตูทางเข้าทางเข้ามาก็จะเจอมหาวิหารอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ธรรมสภานะครับเมื่อกี้บอกแล้วตรงตรงนี้ธรรมสภา ครับ ถัดจากถัดจากต้นโพลงไปครับธรรมสภาจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีช่องช่องที่พระ พระเถระนั่งนะครับ นางปตาจาราก็คงจะเดิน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 เข้าไปถึงตรงนี้ก็จะเป็นที่พระพุทธองค์นั่งประทับนั่งอยู่นะครับ พอออกมาข้างหน้าวัดเชตวันแล้วก็ต้องหารถกลับแล้วครับทีนี้ ไม่รู้จะมีรถกลับหรือเปล่า